ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ໜ້າວຽກຄືເກົ່າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມາແຕ່ທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຈັບໄດ້ຕອນ
ມື້ນີ້ເຂົ້າປັນລົມເດີ້ພີ່น้อง ເພາະວ່າແດດແຮງໆມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໃຫ້ແດດບົດກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ ຖືວ່າແດດອ່ອນໆຍັງເຮັດໄດ້ ເພາະມັນແດດເດີ້ພີ່น้องเด้อ ເທິງກໍໃຫ້ຊ່າງລີ້ເດີ້ພີ່น้อง อยู่เทิงนะ ກັບນ້ອງແນັດເດີ້ພີ່น้องเด้อ
ໄດ້ເພັດ ໂອເຄບໍ່?
ສອງດອກບໍ່ນີ້? ສອງດອກບໍ່? ໝາຍເລກທີ່ທ່ານເອີ້ນບໍ່ສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ໃນຂະນະນີ້.
ເອົ້າ ທັກທາຍ FC ເດີ້.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແຕກໄດ້ແນ່
ສະບາຍດີ
ຕອກລຸ່ມມາ
ແມ່ນບໍ່ແຕກບໍ່
ແຕກ
ເອົາໄປ
ໄດ້ເລີຍ.
ຕອກລຸ່ມບໍ່ແຕກບໍ່ ມັນດັນໄງ
ບໍ່ ບໍ່ແຕກ ບໍ່ແຕກ ເອົາເລີຍ
ມັນແຕກເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ
ໄມ້ກໍຊື້ມາເດີ້ພີ່น้องเด้อ ໄມ້ແປ້ນຊ້ຳນີ້ ນີ້ພີ່น้อง ໄມ້ວົງກົບ ແລ້ວກໍວົງກົບປະຕູ ແລ້ວກໍວົງກົບໜ້າຕ່າງພີ່น้อง ທີ່ FC ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ຊ່າງລີ້ເນາະ ອັນຂອບຄຸນແທນເພິ່ນເດີ້ພີ່น้องเด้อ ຂອບຄຸນແທນຊ່າງລີ້ເນາະ ທີ່ຝາກເงิນຝາກຄຳມາຊ່ອຍຊ່າງລີ້ເຮັດເຮືອນເດີ້ພີ່น้อง ກໍສ່ຳວ່າເຮືອນແຫຼະພີ່น้อง ງົບປະມານກໍປະມານ 10 ປາຍລ້ານພີ່น้องเอ้ย.
ໂອ້ ໃຄຊິມີຄັນໄດເນາະ ຕົວໃດ ປະກົບໄປເລີຍບໍ່ ຫຼືຊິເອົາຍາວມາພີ້ກ່ອນ ເອົາຍາວມາພີ້ກ່ອນ.
ຄົນຫຼາຍຢູ່ພີ່น้องเอ้ย ຊ່ອຍໆກັນເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາແມັດແທກເທິງແລ້ວກໍຕັດອອກ ແລ້ວກໍເອົາຂຶ້ນເລີຍ.
ນີ້ພີ່น้องเอ้ย
ສອງຄົນກໍໄດ້ເນາະ. ເຜື່ອບໍ່?
ຕັດເຜື່ອໄວ້ແລ້ວ ເອົາໄຟມາກຽນທີຫຼັງບໍ່ລີ້ ສ່ວນເຫຼືອນະ.
ໄມ້ກໍຍັງບໍ່ສະເໝີກັນເນາະ ເຊື້ອລາກໍຍັງບໍ່ສະເໝີ ໜ້າແປ້ນເນາະ. ບໍ່ ແນວເຮົາມຸງຫຼັງສີເທິງນັ້ນແຫຼະ ເອົາພຽງຕີນລຸ່ມມັນໂອເຄແລ້ວ.
ทั้งลุ่มมันเสมอ ถือโอเค
ตอนนี้อากาศยังแห้ง ย่านจับสังกะสีขึ้นไปเหยียบ
ใส่สองส้นเด้อพี่น้องเด้อ
กายแล้วเวลา
เทิงแล้วก็
ย่องเลย
ลุ่มเด้อพี่น้องเด้
อ มัน
หลายวัน
โตส่วนสุดออกมานี่ มันเหลือเท่าใดเฮายังสิได้ เหลือเท่าใดเฮาจั่งตัดออกทีหลังพี่น้องเอ้ย
ให้มันแล้วไวๆ
เพราะว่ามุงไล่มานี่ก่อน มุงไล่มา
เฮ้ย จะพูดหยัง
จากด้านพุ้นพี่น้องมาฮอดด้านนี้สุดแล้ว เฮาจั่งตัดออกทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าไม้กระโดด พ่อก็มาเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย
ยาวมาอีกนิดนึง มิลเดียว ทางหน้าได้แล้ว ทางหลังยังบ่ได้ ทางหลังมิลนึง เออ ต่อมามิลนึง ต่อต้นมัน เอาต่อท้ายมิลนึง ต่อมาเลย ค่อน ค่อน ได้แล้ว ยาวมาอีกหน่อยนึง หน่อยนึง มันจุบจับ จุบข้างหลัง จุบข้างหลัง ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ ได้ เอาอีกจ้ะ เอาอีก เอาอีก เออ ได้ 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 ต่อ ตอกโลด มันบ่ไล่เลย เอาเลย ตอกโลด บ่ไล่
ทรงก็สิเป็นสไตล์โมเดิร์นเด้อพี่น้อง มันโมเดิร์นเขาเอิ้นว่าเถิกหมาแหงนพี่น้อง กระเถิกหมาแหงน ภาษาลาวกระเถิกหมาหอนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลงเลย ถ่าย ตัดแล้วลงเลย มันต้องไปก่อนนะ คลิปสั้นไปก่อน ต่อคลิปยาวไป
ตอนนี้ก็รื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮือนบ่ได้สร้างพี่น้องเอ้ย นี่คอร์สมันออกมาเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ย จากทางนั้นมันเป็น 10 เซน มันสิเลื่อยออกมาจาก 10 เซนเป็น 15 15 25 แล้วพี่น้อง เป็นแบบนี้นะ ทำการรื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ม้างใหม่เด้อพี่น้องเนาะ เอ้า ถือว่าเป็นครูพี่น้อง บ่ว่ากันเด้
เป็นครูตลอด มาจากหลังเลยพี่น้อง
ช่างลี้ แผ่นเดียวพี่น้อง ใครก็เฮาบ่ได้ตอกไปหลายแผ่นนะพี่น้องเนาะ
ระวังเหยียบเด้อ พ่อแม่มึงเนี่ยเด้อกินตะปุก
ตอนนี้ก็เน่งเฟียกเด้อพี่น้องเน่งเสือกให้มันสื่อแล้ว คุณเลยพี่น้องสองส่วน แล้วจึงบุกเลยพี่น้องเด้อ เออ ลิลี่บ่เสียตรงข้างอีกลิ บ่ เอายับมาอีกลิเด่น ลิเอายับออกไปอีกจะออกมากะยาออกมาโลลิ ฮะ ถือว่ามันยังบ่ได้สาคักเด้อพี่น้องเด้อ ลงมาเบิ่ง นี่ คันเฮาตัดออกนี่เพราะมันยังพอได้แบบนี้นี่ บางปลาล้มออกมานะโอเค เอาปลาล้มออกใหม่เนี่ย เออ บ่ เอาสังกะสีลงมาเบิด เอาสังกะสีย้ำมาข้างนี่เบิด
นึกว่าเป็นตัวเอด้วยเนาะ <laughs> นึกว่าแบบเอาตัวเอนะออกทางปากหลายๆตัว
เออ ถอนปันล้มใหม่ตัดใหม่ บ่แตกบ่แตกบ่แตก บ่แตก
พี่น้องมาภาพก็เป็นมือกล้องให้ กาหน้านะพี่น้อง เพิ่นทำการ แก้ไขงานเด้อพี่น้องแก้ไขหลังคา หลังคานี่เป็นงานที่แก้บ่อยที่สุดเลยพี่น้องเท่าที่เคยเห็นเนาะ แม่นบ่น่ะ <laughs>
มาแล้วติดต่อได้สามารถติดต่อได้
แก้ตลอดก็เฮ็ดอยู่ไสกันพี่น้อง
เอาส่วนหนึ่งเนาะ
คอย
เอาส่วนหนึ่ง
ต้องได้งัดไม้เซลล่าออกแล้วก็ จับระดับใหม่นะพี่น้อง
เป็นได้กันที่ไล่เลยนะการลงทุน
แล้วก็ เฮ็ดให้มันเซิงอะไรพี่น้องเพื่อมุงหลังคามันจังได้เนาะว่าซั่นก็มุงบ่ได้
เอาตะปู8ได้นะ ตะปู10ก็ได้
เอิ้นก็บ่ได้ยินเด้พี่น้องบ่ตึงในขนาด
10ก็ได้มั้ย
ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
<laughs> ข้างหลังก็ถอดไม้เลยพี่น้องเอ้ยถอดตะปู
ได้จัดชวนหุ่นชวนหุ่นนะ
เดี๋ยวเล่นมาจับตรงนี้
บ่าวเนตโต้พี่น้อง
วันที่15แล้วพอดีได้ขึ้นเลย 14 กุมภาพันธ์พอดีเลย
เหยียบรถเป็นแผ่นเป็นยังดอกไหล เออมีอยู่บ่ไหล แล้วก็
เพราะว่าเขามีลายสั่งนี่ต้อง 14 กุมภาจังได๋คือ
มื้อนี้แก้ก่อนพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นได้มุงแต่เช้า
บางทีก็ต้องตัดนำเด้อ ได้ยินเสียงกาน้าดังอยู่เด้
ไอ้เจ้า บ่ตัดนะ แคนเซิลเอาก็พอ
แคนเซิล
เออ นั่นแหละ ปาโลดเด้ ปาโลด เออ
ปาโลด ไอ้เด่นอย่าตกกับปาโลด มา ข้อยสิไปจับก็ได้มา
เอามา
เอาตะปูแป้นมาบัดนี้
พี่ บัดนี้เอาย่ามาอยู่จับเบิ่งพี่
ไป มา สิจับเอง ไอ้เด่นมา เออ
เยี่ยมนะ ย่านตก
คนย่านความสูงมาให้ไปอยู่สูงเนาะ
การงาน
ผิดงานแล้วช่างเด่น
ตัดทางนี้เข้าไว้เนาะ เนาะ แม่นบ่
ตัดทางไหนเข้าแล้ว ตัดทางนี้เลย เพราะมันโผล่ทางนั้นออก ตัดทางนี้เข้า นี่
ตัดทางนี้ให้ความ
ตัดไล่ๆๆๆ ไปเรื่อย
ๆ
มันกลายไปพี่นะ
มันก็ตกเลย มันหัก
กลายมานี่ ลังมาเลยจะเส้น
แม่มันแป้น
10 ปลายเส้น
ลังเลย
บ่ลี บ่ ไล่ลังเมื่อกี้นี่เอามาต่อลังบ่ได้บ่
ไปดักหน้าไป
มาต่อลังบ่ได้
ได้อยู่
บ่ บ่ บ่หักนะ
ตัวนี้ บ่หัก บ่หัก เอางับขึ้นมา
สมมุติมึงแล้ว
นี่ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะพี่น้อง นี่ ตะเว็นเริ่มลับตา
กดลงข้างหนึ่ง
ลงหลุมบ่
เออ จับ จับ กดมันลง มันจับ
ลงหลุมเหรอ
ได้บ่เฮ้ย สองไม่ตก
<laughs> มาแล้วพุ้นนะ นักเลงเหล้าขาว
สายเติม
สายเติม
เรื่อยๆ
สายเติม
แล้วเด่น
ป้าโท้พี่น้อง ขึ้นไปแก้คอนอีก หัวแตกพี่น้องเอ้ย ตัดออกเบิดแล้วพี่น้อง ทางเนาะ ตัดไล่มาไล่มาให้มันระยะมันส่ำเด้อ เสมอเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง พาไปหาลูกหาเมียเด้อพี่น้อง วันนี้เนาะ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ